สิถ่ายรูปให้เบิ่งไอ้ตุ๊กนี่เสา นี่เสาเด้อ สิย่างจากเสาไปหม่องนี้เด้อ สิย่างก้าวจากเสานี่เด้อ เนี่ยเบิ่งตีนข่อยนี่ เสาข่อยนี่ นี่ย่างก้าวไปเด้อบัด สิก้าวไปนี่ ตีนอยู่เสานี่เห็นบ่นี่ มาเด้อ นับไปบัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 ก้าว ป๊าด สมัยใหญ่คักใหญ่แน่แต่พุ้น ย่างเข้าไปได้บาดนี่ เพีย เพีย ย่างเข้าไปกว้างเลย ฝัง ถมที่งามแฮง กว้าง กว้างแฮง กว้างใหญ่แฮง ใหญ่มโหฬาร เพิ่นมาบ่ฮู้ว่าสิปลูกหม่องใดดอก แต่ว่าหน้าทางนั่น หน้าทางหม่องหั้นเห็นบ่นี่ หม่องรถจอดอะ นับไปเลย 29 28 บ่ 28 ก้าว เพีย แล้วก็มาปลูกกล้วย บ่ได้มาหดน้ำ กล้วยก็สิตายถิ่ม แต่ว่าก็ใหญ่แล้วถมเต็มให้เลย เต็มชุนพูน เพีย สูงใหญ่ยาวแฮง เอาปานใด บักพร้าวแล้วก็ปลูกไว้ให้ ล้อมไฮ่ อุ้ย แผ่นดินใหญ่แฮง มาสร้างเอาเฮือน เอาคักปานใด พู้นแล้วแปดเอิดเติด มันหลายแฮง ยาวแฮง ใหญ่แฮง เพีย บักม่วงน้อยแล้วปลูกให้บักม่วงกกหนึ่ง บักม่วงหนึ่งต้น เพีย สุดเสาเพีย เห็นบ่พู้น บักพร้าวก็ปลูกไว้ให้ พร้าวหนึ่งสองต้น บักม่วงอีกต้นหนึ่งหลังบ้านเลย บักพร้าวปลูกอ้อม อุ้ย แล้วปลูกไว้ให้เรียบร้อยแล้ว บริหารไว้ให้เรียบร้อยละ บักพร้าว พู้นรถน้อยๆ พู้นเห็นบ่พู้น เฮือนใหญ่แฮงใหญ่ ถมจักหมื่นคือคักแท้นี่ เห็นบ่นี่ มันใหญ่ มันยาวแฮง มันกว้าง